ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ในช่วงห้องเรียนออนแอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ ใน part เคมีกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับโมเลกุลของโคเวเลนต์ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับโมเลกุลโคเวเลนต์ว่าเราจะดูยังไงว่าโมเลกุลโคเวเลนต์ชนิดไหนสามารถละลายน้ำได้ โมเลกุลโคเวเลนต์ชนิดไหนไม่ละลายน้ำนะคะ เด็กๆยังจำหลักการของขั้วโมเลกุลได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาทดสอบกันดูซิว่า เอ๊ะ สารชนิดนี้เนี่ยมันจัดเป็นโมเลกุลมีขั้วหรือจัดเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว แล้วถ้ามันไปรวมกันแล้วเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ สารตัวแรกที่ครูจะให้เด็กๆทำการ ทดลองก็คือ ซี เจ็ด เอช แปด นะคะ ซี เจ็ด เอช แปด คืออะไร ซี เจ็ด เอช แปด คือโทลูอีนนะคะ ซึ่งโทลูอีนเด็กๆจะมองเห็นเลยว่าในหลอดทดลองเนี้ยโทลูอีนเป็นสารละลายใส ไม่มีสีนะคะ แต่ว่าโทลูอีนจะมีกลิ่นค่อนข้างฉุนนะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นใสไม่มีสีหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนสารตัวที่สอง นะคะ ก็จะเป็น ซี หก เอช สิบ นะคะ ซี หก เอช สิบ คืออะไร ซี หก เอช สิบ คือไซโคลเบนซีนนะคะ ซึ่งไซโคลเบนซีนถ้าเด็กๆได้ยินคำว่าไซโคลแน่นอน ไซโคลต้องเป็นวงปิดและ แล้วต่อท้ายด้วยคำว่าเบนซีนนะคะอ่าไซโคลเฮกซีน ซึ่งไซโคลเฮกซีนตัวนี้เนี่ยพอมีคำว่าเฮกซีนเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนสารประกอบนี้จะต้องเป็นสารประกอบแอลคีนที่มีพันธะคู่เป็นองค์ประกอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซโคลเฮกซีนนะคะ สารละลายที่เรามองเห็นก็คือจะเป็นสารละลายสีเหลืองใสนะคะ มีกลิ่นฉุนเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆ และตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามคือ ซี สอง เอช ห้า โอ ซี สอง เอช ห้า นะคะ ซึ่งตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ ไดเอทิลอีเทอร์นะคะ ไดเอทิลอีเทอร์ก็จะมีกลิ่นฉุนเช่นเดียวกัน ลักษณะทางกายภาพที่เรามองเห็นก็จะเป็นสารละลายใสที่ไม่มีสีแบบนี้นะคะ เด็กๆ สารตัวถัดไปนะคะ ก็คือ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช นะคะ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช คืออะไร คือเอทิลแอลกอฮอล์หรือเอทานอลนะคะ ซึ่งเอทานอลเนี่ยเด็กๆ น่าจะคุ้นชินและเจอในห้องแลบค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เด็กๆอาจจะเจอในรูปแบบของสองตัวก็คือ เมทานอลนะคะ ซี เอช สาม โอ เอช แล้วก็ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ ซึ่งเมทานอลเนี่ยเด็กๆก็จะใช้ในการเติมตะเกียงแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันในห้องปฏิบัติการนะคะ ซึ่งตัวนี้เอทิลแอลกอฮอล์ก็จะมีลักษณะเหมือนกับทุกตัวเลยก็คือเป็นสารละลายนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นใสไม่มีสีนะคะเด็กๆ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะที่เราจะมาทำการทดลองควบคู่กับสารทั้งสี่ตัวก็คือน้ำธรรมดานี่เลยค่ะเด็กๆ ซึ่งน้ำเด็กๆยังจำได้ไหมว่าโมเลกุลของน้ำคือ เอช ทู โอ เนอะ ซึ่ง เอช ทู โอ เนี่ยก็จะมี แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นแบบ H bond หรือพันธะไฮโดรเจนนะคะ ส่วนน้ำตัวนี้จัดเป็นสารที่มีขั้วนะคะ เด็กๆน่าจะจำได้อยู่แล้วว่า เอช ทู โอ เป็นตัวทำละลายที่มีขั้ว คราวนี้เดี๋ยวครูจะลองนำน้ำใส่เข้าไปในหลอดทดลองทั้ง สี่ หลอด เพื่อผสมกับสารโมเลกุลโคเวเลนต์ทุกตัวนี้ดูซิว่าเมื่อผสมไปแล้วเด็กๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสารแรกกันนะคะ ซึ่งสารแรกก็คือโทลูอีนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสารละลายใสไม่มีสี เดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำเข้าไปดูนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเมื่อเราหยดน้ำเข้าไปแล้ว เด็กๆสังเกตไหมว่ามีการแยกชั้นนะคะ ระหว่างน้ำกับโทลูอีนนะคะจะเห็นการแยกชั้นกัน แบบนี้ แล้วเด็กๆเดาได้ไหมว่าแล้วโทลูอีนหรือน้ำล่ะที่จะอยู่ชั้นบน นะคะ เพราะเป็นใสไม่มีสีเหมือนกันแล้วเดาได้ไหมว่าชั้นบนคือน้ำหรือโทลูอีนนะคะ เดี๋ยวเราไป ฟังคำอธิบายกันในตอนท้ายนะคะเด็กๆ ส่วนตัวที่สอง ก็คือไซโคลเฮกซีนนะคะ ไซโคลเฮกซีนที่เป็นสารละลายสีเหลืองใสแบบนี้ เมื่อเราหยดน้ำลงไป หลอดนี้เด็กๆน่าจะสังเกตเห็นความแตกต่าง ของชั้นได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็น่าจะเดาได้แล้วเนาะว่า สีเหลืองด้านบนน่าจะต้องเป็นไซโคลเฮกซีนนะคะ แล้วก็น้ำอยู่ชั้นล่างนะคะ ก็จะเกิดการแยกชั้นกันอย่างชัดเจนแบบนี้ ส่วนหลอดที่สามก็คือไดเอทิลอีเทอร์นะคะ ยังคงเป็นสารละลายใสไม่มีสีเหมือนเดิม สารตัวนี้เมื่อเราหยด น้ำลงไปนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้มีการแยกชั้น แต่เป็นการแยกชั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนกับไดเอทิลอ่ะไม่เหมือนกับ โทลูอีน แล้วก็ไม่เหมือนกับตัวไซโคลเฮกซีนที่แยกชั้นกันอย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันต่อว่า แล้วเพราะอะไรการแยกชั้นมันถึงเกิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ และหลอดสุดท้าย หลอดสุดท้ายก็คือเอทานอลนะคะ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ในหลอดนี้เด็กๆจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้สารละลาย รวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ ไม่มีการแยกชั้นใดๆนะคะรวมกันเป็นเนื้อเดียว นะคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่าทั้งสี่หลอดมีความแตกต่างกันนะคะในหลอดที่หนึ่งก็คือในส่วนของโทลูอีนก็จะเห็นการ แยกชั้น นะคะแบบนี้ ในหลอดที่สอง ที่เป็นไซโคลเฮกซีนนะคะหยดน้ำลงไปก็จะเห็นการแยกชั้น ลักษณะดังนี้ และหลอดที่สามก็คือไดเอทิลอีเทอร์นะคะเห็นการแยกชั้นกันบางๆมากๆนะคะก็คือแทบจะไม่แยกชั้นกันนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และหลอดสุดท้ายก็คือในส่วนของเอทานอล เอทานอลก็จะมีลักษณะเป็น สารละลายใส รวมกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคำอธิบายกันนะคะว่าทั้งสี่หลอดเนี่ยเพราะอะไรเมื่อผสมกันแล้วเนี่ยถึงเห็นเป็นเนื้อเดียวเพราะอะไรถึงผสมกันแล้วมองเห็นเป็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนนะคะรวมไปถึงเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าชั้นบนควรจะเป็นสารตัวใดชั้นบนควรจะเป็นน้ำหรือชั้นบนควรจะเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำอธิบายกันนะคะเด็กๆ
ค่ะจากการทดลองที่เราได้ทำกันไปเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันค่ะว่าแล้วเพราะอะไรสารที่มันรวมตัวกับน้ำเนี่ยมันถึงรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้บางชนิดอ้าวไม่สามารถรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆอ่ะมาดูการทดลองที่เมื่อสักครู่เราทำเนี่ยเราทำทั้งหมดสี่หลอดถูกไหมคะหลอดที่หนึ่งเนี่ยเราใส่โทลูอีนเข้าไปเมื่อเราเอาโทลูอีนหยดน้ำเข้าไปปุ๊บเราเห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนเลยนะคะส่วนหลอดที่สองเราใส่ไซโคลเฮกซีนเข้าไปนะคะซึ่งเป็นสารละลายสีเหลืองใสนะคะเมื่อหยดน้ำลงไปก็เห็นการแยกชั้นอย่างชัดเจนเช่นกันเมื่อเราหยดเอทานอลใส่น้ำเข้าไปรวมเป็นเนื้อเดียวกันชัดเจนเลยหลอดนี้นะคะส่วนหลอดสุดท้ายคือไดเอทิลอีเทอร์ซึ่งไดเอทิลอีเทอร์เมื่อใส่น้ำเข้าไปเนี่ย มันมีการแยกชั้นแต่เป็นการแยกชั้นเพียงเล็กน้อยนะคะถ้าเด็กๆยังจำได้อยู่ว่าครูเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของโมเลกุลโคเวเลนต์นะคะในเรื่องของโมเลกุลโคเวเลนต์เนี่ยถ้าสารที่จะสามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ย เราจะต้องพิจารณาเรื่องสภาพขั้วถูกไหมคะซึ่งถ้าจะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้ควรจะต้องมีสภาพขั้วที่เหมือนกันนะคะส่วนสารใดที่ไม่รวมตัวกันก็จะมีสภาพขั้วที่แตกต่างกันแต่การจะพิจารณาสภาพขั้วแบบนี้เนี่ยเด็กๆต้องจำให้ดีก่อนว่าจะต้องเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์เท่านั้น ซึ่งการละลายน้ำหรือการรวมตัวกับน้ำถ้าสารนั้นเป็นสารประกอบไอออนิกเราจะไม่ได้พิจารณาที่สภาพขั้วนะคะไอออนิกเนี่ยเราจะพิจารณาพิจารณาในเรื่องของกฎการละลายนะคะแต่วันนี้เนี่ยเรากำลังจะมาพูดเฉพาะในเรื่องของโมเลกุลโคเวเลนต์เท่านั้นนะคะดังนั้น หลอดที่หนึ่งที่เรานำโทลูอีนใส่น้ำเมื่อแยกชั้นกันชัดเจนเราจะสรุปได้ว่าน้ำและโทลูอีนนะคะควรที่จะต้องมีสภาพขั้วที่ต่างกันถึงเห็นการแยกชั้นได้นะคะส่วนในหลอดที่สองที่เป็นไซโคลเฮกซีนนะคะและน้ำเราเห็นการแยกชั้นชัดเจนแสดงว่าไซโคลเฮกซีนและน้ำก็มีสภาพขั้วที่แตกต่างกันนะคะเหมือนกัน หลอดที่สามคือเอทานอลและน้ำนะคะรวมเป็นเนื้อเดียวกันถ้ารวมเป็นเนื้อเดียวกันเดาได้เลยนะคะแสดงว่าสภาพขั้วต้องเหมือนกันนะคะเด็กๆและหลอดสุดท้ายคือไดเอทิลอีเทอร์บวกน้ำเกิดการแยกชั้นแต่แค่เล็กน้อยเท่านั้นแสดงว่าสภาพขั้วเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันนะคะคราวนี้เรามาดูกันก่อนว่า ไอสภาพขั้วเหมือนสภาพขั้วต่างเนี่ยเด็กๆลองดูว่าทั้งสี่หลอดเนี่ยครูใส่สารอะไรที่เหมือนกันนั่นก็คือน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กๆยังจำได้ไหมว่าน้ำจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วหรือไม่มีขั้วแน่นอนเด็กๆน่าจะต้องจำได้อยู่แล้วถูกไหมคะซึ่งน้ำเนี่ยจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะคะคราวนี้พอน้ำมีขั้วเนี่ยเราจะพบว่าเมื่อสภาพขั้วของน้ำและโทลูอีนต่างกันชัดเจนเด็กๆน่าจะต้องสรุปได้แล้วล่ะถ้าน้ำมีขั้วโทลูอีนย่อมเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะคะส่วนหลอดที่สองน้ำมีขั้วไซโคลเฮกซีนแยกชั้นกันชัดเจนแสดงว่าไซโคลเฮกซีนก็เป็นสารโมเลกุลที่ไม่มีขั้วเช่นกันนะคะส่วนน้ำรวมกับเอทานอลเมื่อเป็นเนื้อเดียวกันน้ำมีขั้วเอทานอลก็ต้องเป็นโมเลกุลที่มีขั้วค่ะ ส่วนหลอดสุดท้ายก็คือน้ำมีขั้วแยกชั้นแต่แค่เล็กน้อยเท่านั้นแสดงว่ามีบางส่วนละลายน้ำได้แสดงว่าต้องเป็นสารที่มีขั้วเพียงแต่ขั้วอาจจะต่ำมากนะคะพอขั้วต่ำมากเราจึงมองเห็นการแยกชั้นได้เล็กน้อยนะคะเมื่อสักครู่นะคะครูได้บอกไปว่าน้ำเนี่ยจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วเด็กๆยังจำได้ไหมว่าเวลาเราจะระบุสภาพขั้วเราจะระบุยังไงนะคะเราก็จะพิจารณาตามค่า อี เอ็น นะคะซึ่งจากรูปนี้เราจะเห็นว่าออกซิเจนค่า อี เอ็น สูงนะคะเมื่อมีค่า อี เอ็น สูงเนี่ยการระบุสภาพขั้วเนี่ยเราสามารถเขียนได้สัญลักษณ์เป็นสองแบบนะคะแบบแรกคือการใส่สัญลักษณ์เดลต้านะคะตัวใดสารชนิดใดที่ มีค่า อี เอ็น สูงกว่าก็จะมีอำนาจเป็นเดลต้าลบนะคะแล้ว ถ้าชนิดใดที่มีค่า อี เอ็น ต่ำกว่าก็จะเป็นเดลต้าบวกนะคะหรือเด็กๆอาจจะใช้วิธีการเขียนเป็นลูกศรก็ได้โดยหัวลูกศรจะต้องหันไปหาด้านที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่าเสมอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาพันธะเท่านั้นก็คือพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนจะได้ว่าโมเลกุลนี้จะเป็นพันธะมีขั้วเพราะเป็นธาตุที่ต่างชนิดกันนะคะแต่ถ้าเราพิจารณาทั้งโมเลกุลเราจะพบว่าพันธะนี้ขั้วชี้ไปทางด้านนี้ส่วนพันธะนี้ขั้วชี้ไปทางด้านนี้นะคะแสดงว่า จากขั้วของพันธะส่งผลทำให้ทั้งโมเลกุลมีขั้วที่ชี้ขึ้นนะคะ เราก็เลยสรุปได้ว่าโมเลกุลน้ำของอ่าโมเลกุลของน้ำทั้งโมเลกุลเนี่ยจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะคะ คราวนี้เรามาดู สารที่เราใช้ในการทดสอบเมื่อสักครู่บ้างนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของโทลูอีน โทลูอีนมีสูตรเป็น ซี เจ็ด เอช แปด นะคะ โดยถ้าเด็กๆสังเกตยังจำได้ไหมนะคะ การเขียนสูตรแบบนี้คือการเขียนแบบเส้นและมุมนะคะ มุมก็คือส่วนของคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีไฮโดรเจนเกาะอยู่ แต่เราจะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้มีแค่ คาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ เราก็จะพบว่าโทลูอีนเนี่ยจัดเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่ง ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่ง จำได้ไหมเด็กๆว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประกอบไปด้วย สี่ ตัวหลักๆ ตัวแรกก็คือสารประกอบแอลเคน สารประกอบแอลคีน และสารประกอบแอลไคน์ และตัวที่สี่ก็คือวงเบนซีนตรงส่วนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนสารประกอบแอลเคนก็จะเป็นพันธะเดี่ยวเนี่ยทั้งโครงสร้างเลยนะคะ มีสูตรทั่วไปเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น และบวกสอง แต่ถ้าสารประกอบแอลคีนตรงสายโซ่หลักของคาร์บอนจะมีพันธะคู่หนึ่งตำแหน่งนะคะ มีสูตรทั่วไปเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น และส่วนสุดท้ายก็คือแอลไคน์ แอลไคน์ก็จะเป็นสารประกอบที่บริเวณสายโซ่หลักก็จะมีพันธะสามเป็นองค์ประกอบ โดยมีสูตรทั่วไปเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น แล้วก็ลบสองนะคะ ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนจัดเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว นะคะ ไปดูตัวส่วนถัดไปในหลอดที่สองที่เราทำการทดลอง นั่นก็คือส่วนของไซโคลเฮกซีนนะคะ ไซโคล ไซโคลคืออะไร ไซโคลคือวงปิด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยเขียนเป็นแบบวงปิดแบบนี้ hex ก็คือหก ประกอบไปด้วยคาร์บอนหกตัว ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ลงท้ายด้วยเสียงอีน แสดงว่าตอนนี้คือคาร์บอนหกตัวที่มีพันธะคู่เป็นองค์ประกอบนะคะ เราก็จะได้สูตรของไซโคลเฮกซีนออกมา ซึ่งไซโคลเฮกซีนถ้ามาพิจารณาตามสูตรโมเลกุลที่เขียน ซี หก เอช สิบ นะคะ เราก็จะพบว่าตอนนี้เนี่ยไซโคลเฮกซีนประกอบไปด้วยคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ นั่นแสดงว่าไซโคลเฮกซีนจัดเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็จัดเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลอดที่หนึ่งและหลอดที่สองที่เราทำการนำน้ำไปผสมโทลูอีนและไซโคลเฮกซีน เราจะเห็นว่าตอนนี้แยกชั้นกันชัดเจนมากๆนะคะ ซึ่งการแยกชั้นเนี่ย เมื่อสักครู่ครูให้เด็กๆลองเดาว่าระหว่างโทลูอีนกับน้ำโมเลกุลใดควรอยู่ชั้นบน โมเลกุลใดควรอยู่ชั้นล่าง ซึ่งพบว่าโทลูอีนเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ดังนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลจัดเป็นแรงลอนดอน เด็กๆยังจำเรื่องแรงลอนดอนได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้กลับไปดูเทปเก่าได้นะ คราวนี้ แรงลอนดอนแรงยึดเหนี่ยวค่อนข้างต่ำมากๆนะคะส่วนน้ำจัดเป็นพันธะไฮโดรเจนหรือ H bond นะคะดังนั้น H bond เนี่ยมีแรงดึงดูดหรือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยสูงมากๆดังนั้นส่งผลให้น้ำเนี่ยมีความหนาแน่นที่สูงกว่าโทลูอีนโทลูอีนจึงลอยอยู่ชั้นบนและน้ำเนี่ยจะอยู่ชั้นล่างนะคะดังนั้นถ้าเราจะพิจารณาตามลักษณะเราจะเห็นว่าถ้าเราสังเกตในหลอดที่สองในหลอดที่สองไซโคลเฮกซีนเป็นสีเหลืองเห็นชัดเลยว่าอยู่ชั้นบนเพราะอะไรไซโคลเฮกซีนก็จัดเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วแรงยึดเหนี่ยวก็เป็นแบบลอนดอนเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำที่เป็น H bond แล้วเนี่ยน้ำจึงมีความหนาแน่นที่สูงกว่าดังนั้นโทลูอีนและไซโคลเฮกซีนจึงลอยอยู่เหนือชั้นน้ำนั่นเองนะคะเพราะแรงยึดเหนี่ยวเป็นแบบลอนดอนเท่านั้นแต่น้ำเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลแบบ H bond นะคะส่วนในหลอดถัดไปในหลอดถัดไปเราใส่เอทานอลเข้าไปซึ่งในเอทานอลเนี่ยเด็กๆจะสังเกตชัดเลยว่าไม่ได้มีแค่คาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบและแต่มันมีธาตุอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือออกซิเจนนั่นเองก็เลยทำให้ออกซิเจนเนี่ยจัดเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะคะในตำแหน่งของ โอ เอช ตรงส่วนนี้ นะคะก็จะเป็นโมเลกุลที่มีขั้วแต่ขั้วของเอทานอลเนี่ยค่อนข้างแรงมากเนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นแบบ H bond นะคะสามารถเกิด H bond กับโมเลกุลอื่นๆได้นะคะแต่ถ้ามาเทียบกับสารตัวสุดท้ายก็คือไดเอทิลอีเทอร์เราจะเห็นว่าตอนนี้ไดเอทิลอีเทอร์มีออกซิเจนเหมือนกับเอทานอลเลยแต่ทำไมถึงเกิดการแยกชั้นได้เล็กน้อยเนื่องจากตอนนี้ไดเอทิลอีเทอร์เนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขั้วจริงค่ะเพราะมีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบแต่ขั้วของสารตัวนี้ค่อนข้างต่ำมากๆนะคะพอต่ำมากปุ๊บจึงมีบางส่วนที่สามารถละลายน้ำได้เราจึงมองเห็นว่ามันเกิดการแยกชั้นได้นิดหนึ่งนะคะชั้นจะไม่ชัดเจนถ้าเทียบกับโทลูอีนแล้วก็ไซโคลเฮกซีนนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ข้อสรุปก็คือเด็กๆจะต้องสรุปให้ได้ว่าโมเลกุลที่มีสภาพขั้วที่เหมือนกันสามารถรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้แต่ถ้าโมเลกุลใดที่มีสภาพขั้วที่แตกต่างกันก็จะไม่สามารถรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะคราวนี้เนี่ยแล้วถ้าครูเนี่ยอยากทำให้สารที่แยกชั้นกันชัดเจนเนี่ยกลายเป็นเนื้อเดียวกันล่ะเด็กๆคิดว่าครูทำได้ไหมคะอ่าซึ่งสิ่งที่เราพบในชีวิตประจำวันที่ทำให้สารแยกชั้นรวมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมีหลายกรณีเลยนะคะเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆลองดูว่าเราทำได้จริงไหมนะคะที่จะทำให้สารที่แยกชั้นกันชัดเจนเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตจากคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าครูทำอะไรนะคะ ณ ตอนนี้เรากำลังเทน้ำมันใส่ลงไปในน้ำนะคะ เมื่อเทน้ำมันใส่ลงไปในน้ำแน่นอนเด็กๆรู้อยู่แล้วล่ะว่าเมื่อเทน้ำมันใส่ลงไปในน้ำเกิดการแยกชั้น น้ำจะอยู่ชั้นล่าง น้ำมันลอยอยู่ชั้นบน แต่ครูเนี่ยอยากจะทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เด็กๆอาจจะตอบครูว่าถ้าอยากทำให้เป็นเนื้อเดียวกันก็คนสิ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย แต่เด็กๆลองดูนะคะ เมื่อครูคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน อ่า ตั้งทิ้งไว้สักพักกลับมาแยกชั้นกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาแยกชั้นกันเหมือนเดิม แสดงว่าการคนไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ คราวนี้แล้วครูจะทำยังไงล่ะ ครูก็เติมน้ำยาล้างจาน สารซักล้างเข้าไปนะคะ พอเติมเข้าไปปุ๊บ คนใหม่ อ่า เด็กๆจะมองเห็นแล้วว่าตอนนี้มันรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวได้แล้ว แสดงว่าสารที่เกิดการแยกชั้นกันอย่างชัดเจน สามารถทำให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อว่าแล้วเราเติมสารอะไรเข้าไปนะคะ คราวนี้ไปดูอีกการทดลองหนึ่งนะคะ อีกการทดลองหนึ่งเหมือนกันค่ะ ใส่น้ำกับน้ำมันรวมกัน เห็นการแยกชั้นชัดเจนเลย คนยังไงก็ยังกลับมาแยกชั้นเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อครูเติมสิ่งนี้ นั่นก็คือไข่แดงค่ะ เมื่อเติมไข่แดงเข้าไป คนคนคนอ่า เห็นชัดเจนเลยว่าสองถ้วยนี้ ถ้วยทางฝั่งซ้ายมือรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ซึ่งไม่ได้แยกชั้นกันเหมือนกับฝั่งทางด้านขวามือที่ยังแยกชั้นกันอย่างชัดเจน คราวนี้เนี่ย แล้วเราสามารถทำให้สารที่แยกชั้นกันชัดเจนเนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้ยังไง นั่นก็คือเราจะต้องเติมตัวผสานเข้าไปค่ะเด็กๆ ซึ่งตัวผสานในที่นี้เนี่ยเราเรียกว่า emulsifier emulsifier เป็นตัวผสานให้ของเหลวที่แยกชั้นเนี่ยรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้ แสดงว่าในการทดลองเมื่อสักครู่นะคะ เขาเติมตัวผสานเข้าไป ตัวแรกก็คือน้ำยาล้างจาน ซึ่งน้ำยาล้างจานในที่นี้ก็คือสารซักล้าง น้ำยาสระผม อ่า สบู่ ครีม อ่า ครีมอาบน้ำนะคะ หรือเติมไข่แดงเข้าไป ตัวเหล่านี้เราเรียกว่า emulsifier นะคะ ก็จะผสานให้สารแยกชั้นนั้นนะรวมเป็นเนื้อเดียวกัน คราวนี้การรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเรียกสารที่เกิดการรวมตัวกันเนี่ยว่า emulsion นะคะ ว่า emulsion คราวนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า emulsion เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแล้ว emulsion ที่เราพบในชีวิตประจำวันมันมีอะไรบ้างนะคะ มาดูตัวแรก ตัวแรกก็คือการซักผ้า การอาบน้ำ การสระผม อย่าลืมว่าเวลาเราอาบน้ำเราคงไม่อาบน้ำธรรมดาเปล่าๆ แต่เราอาบด้วยสบู่ครีมอาบน้ำนะคะ การสระผมเราก็ไม่ได้สระน้ำเปล่า เราต้องใช้ยาสระผม การซักผ้าเราก็คงไม่ซักน้ำเปล่าเช่นเดียวกัน เราก็ต้องใช้น้ำยาซักผ้าถูกไหมคะ แสดงว่าตอนนี้น้ำยาซักผ้า แชมพู ครีมอาบน้ำจัดเป็น emulsifier ถ้าแล้วทำไมถึงต้องใช้สิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งสกปรกในร่างกายเราจัดเป็นสารประกอบที่เป็นสารอินทรีย์นะคะ เป็นสารที่มีขั้วต่ำมาก แต่เวลาเราจะอาบน้ำซักผ้าเราต้องใช้น้ำ แต่น้ำจัดเป็นสารที่มีขั้วค่อนข้างสูง ดังนั้นมันรวมตัวกันไม่ได้ พอรวมตัวกันไม่ได้ การที่เราอาบน้ำเปล่าๆ มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถชำระล้างเอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายได้สะอาด เราจึงต้องใช้ emulsifier ตัวนี้นี่แหละค่ะ มารวมทำให้น้ำกับสิ่งสกปรกสามารถรวมกันได้ แล้วก็ออกไปจากร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นการหลักการการซักผ้าการอาบน้ำสระผมคือหลักการเดียวกันนะคะ ต่อไปมาดูตัวที่สอง ตัวที่สอง เด็กๆน่าจะเคยทานสลัดเนาะ รู้ไหมคะว่าองค์ประกอบของไอตัวน้ำสลัดเนี่ย องค์ประกอบหลักๆที่เขาใส่ก็จะมีส่วนของน้ำส้มสายชูนะคะ ส่วนของน้ำมัน คราวนี้น้ำส้มสายชูกับน้ำมันแน่นอนมันคล้ายกับน้ำเลย ก็คือแยกชั้นกันชัดเจน แต่เวลาเราทานน้ำสลัดที่เป็นสลัดครีม เราไม่เคยเห็นเลยว่าสลัดครีมมันแยกชั้นถูกไหมคะ ดังนั้นในการทำสลัดครีมเนี่ย เราก็จะใส่ส่วนผสมของไข่แดงเข้าไปนะคะ ใส่ไข่แดงเข้าไปแล้วก็ตีให้มันรวมกันเป็นเนื้อเดียว เราจึงมองเห็นสลัดครีมเนี่ยเห็นเป็นเนื้อข้นหนืดนะคะ รวมเป็นเนื้อเดียวกัน แสดงว่าไข่แดงก็ต้องทำหน้าที่เป็นตัว emulsifier ถูกไหมคะ ต่อไปน้ำนม น้ำนมเป็นองค์ประกอบที่มาจากไขมันสัตว์รวมตัวกับน้ำ แต่ถ้าไขมันสัตว์รวมตัวกับน้ำ เด็กๆจะต้องเห็นเป็นตะกอนแยกชั้น แต่ทำไมน้ำนมที่เราเห็นเนี่ยมันรวมเป็นเนื้อเดียวให้เราเห็นเพราะมันมีเคซีนนั่นเอง เคซีนก็จะรวมตัวให้น้ำกับน้ำมันรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือนมที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ และ อันสุดท้ายก็คือในส่วนของการย่อย ในการย่อยไขมันนะคะ ไขมันจะต้องรวมตัวกับน้ำย่อย แล้วสารตัวใดที่จะทำให้ไขมันรวมตัวกับน้ำย่อยได้ดีขึ้น นั่นก็คือตัวของน้ำดีนะคะ น้ำดีก็จะจัดเป็น emulsifier ชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะรวมตัวทำให้ไขมันรวมตัวกับตัวน้ำย่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เด็กๆน่าจะได้รับความรู้กันไปแล้วเนอะเกี่ยวกับ การรวมตัวกันของสารว่าเมื่อไหร่สารถึงจะแยก เมื่อไหร่สารถึงจะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วครูก็จะสามารถใส่ ตัว emulsifier ที่ทำให้สารแยกชั้นอะรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้ เด็กๆก็จะพบสารในชีวิตประจำวัน ดังนี้ที่ครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ เพราะฉะนั้น ความรู้ในวันนี้เด็กๆอาจจะเอาไปใช้ในการ คิดจินตนาการดูซิว่าสารที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็น emulsifier ถ้าเด็กๆลอง ทายกันเล่นๆ แล้วก็ไปดูฉลากด้านหลังก็ได้ค่ะ ว่ามันมีองค์ประกอบของตัว emulsifier ไหม ตัวนี้เป็น emulsion ไหมนะคะ เด็กๆก็อาจจะได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าความรู้วันนี้สามารถเอาไปเชื่อมโยงอะไรกับสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันบ้างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเด็กๆต้องไปจำหลักการด้วยว่า สารที่มีขั้วสภาพขั้วเหมือนกันละลายรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้ สารที่มีสภาพขั้วต่างกันก็จะไม่สามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะ แล้วก็ลองเอาไปทำข้อสอบหรือเอาไปทำข้อสอบแข่งขันดูนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ